สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดมาตรา 7 8 9 ของประมวลกฎหมายอาญากันค่ะ เริ่มต้นที่มาตรา 7 นะคะ เป็นเรื่องของความผิดนอกราชอาณาจักรที่ศาลไทยสามารถลงโทษได้ค่ะ มาตรา 7 ผู้ใดกระทำความผิดดังระบุไว้ดังต่อไปนี้นอกราชอาณาจักร จะต้องรับโทษในราชอาณาจักร คือ อนุ 1 ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 107 ถึงมาตรา 129 อนุ 1/1 ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 153/1 มาตรา 153/2 มาตรา 153/3 และมาตรา 153/4 อนุ 2 ความผิดเกี่ยวกับการปลอมและการแปลงตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 240 ถึงมาตรา 249 มาตรา 254 มาตรา 256 มาตรา 257 และมาตรา 266 อนุ 3 และ 4 อนุ 2 ทวิ ความผิดเกี่ยวกับเพศตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 282 และมาตรา 283 อนุ 3 ความผิดฐานชิงทรัพย์ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 339 และความผิดฐานปล้นทรัพย์ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 340 ซึ่งได้กระทำในทะเลหลวง เมื่อได้พิจารณาจากบทบัญญัติตามมาตรา 7 จะเห็นได้ว่า ตามประมวลกฎหมายอาญา ถือว่าหลักบุคคลจะถูกลงโทษโดยศาลไทยตามมาตรานี้ ก็ต่อเมื่อเข้าหลักเกณฑ์ 3 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เมื่อการกระทำความผิดเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร คือ การกระทำความผิดอันเป็นความผิดทั้งหมดเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร ไม่มีการกระทำในเรือไทย หรืออากาศยานไทยที่อยู่นอกราชอาณาจักรตามมาตรา 4 วรรค 2 และต้องไม่มีการกระทำส่วนใดส่วนหนึ่งในราชอาณาจักร หรือผลแห่งการกระทำเกิดขึ้นในราชอาณาจักรตามมาตรา 5 วรรคแรก หรือผลจะเกิดขึ้นในราชอาณาจักร อันเนื่องจากการตระเตรียมการหรือพยายามกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรตามมาตรา 5 วรรค 2 2. การกระทำความผิดนั้นเป็นความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดที่กฎหมายระบุมาตราไว้ตามอนุ 1 ถึงอนุ 3 ของมาตรา 7 เลยค่ะ และ 3. บุคคลนั้นจะอยู่ในอำนาจศาลไทย กล่าวคือถูกจับได้ที่ประเทศไทยค่ะ สรุปตามมาตรานี้นะคะ การลงโทษผู้กระทำความผิดนอกราชอาณาจักรตามมาตรานี้ เรียกว่าหลักลงโทษอำนาจสากล เนื่องจากเป็นความผิดที่มีผลกระทบในด้านต่างๆของประเทศ ตามที่ได้กล่าวมาเลยค่ะ มาต่อกันที่มาตรา 8 ของประมวลกฎหมายอาญากันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของความผิดนอกราชอาณาจักรที่ศาลไทยสามารถลงโทษได้ค่ะ มาตรา 8 วรรค 1 ผู้ใดกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร และอนุกไก่ ผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทย และรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้น หรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษ หรือ อนุขอไข่ ผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าว และรัฐบาลไทย หรือคนไทยเป็นผู้เสียหาย และผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษ ตามมาตรา 8 วรรค 1 นะคะ ทั้งอนุกอไก่และขอไข่นะคะ เป็นเรื่องของหลักบุคคล จึงต้องมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้เสียหายค่ะ สามารถแยกพิจารณาได้ดังต่อไปนี้นะคะ อนุกอไก่ ผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทย และรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้น หรือผู้เสียหายร้องขอให้ลงโทษ ตามอนุกอไก่นี้นะคะ ผู้ต้องหาเป็นคนไทย หมายความว่าผู้กระทำความผิดนอกราชอาณาจักรเป็นคนไทย และคนไทยที่ได้กระทำความผิดหนีกลับเข้ามาในประเทศไทย เมื่อรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้น หรือผู้เสียหายมีการร้องขอให้ศาลไทยมีการลงโทษ ศาลไทยก็จะ สามารถลงโทษได้ โดยไม่ต้องคำนึงว่าผู้เสียหายจะต้องเป็นคนไทยหรือไม่ก็ตามค่ะ ต่อมาเป็นอนุขอไข่นะคะ ผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าว และรัฐบาลไทย หรือคนไทยเป็นผู้เสียหาย และผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษ ตามอนุขอไข่นี้นะคะ ผู้ต้องหาเป็นคนต่างด้าว หมายความว่า ผู้กระทำความผิดเป็นคนต่างด้าว ได้กระทำความผิดนอกราชอาณาจักร และผู้เสียหายเป็นรัฐบาลไทย หรือคนไทยเท่านั้น หากผู้เสียหายเป็นรัฐบาลต่างประเทศ หรือคนต่างด้าว ศาลไทยก็ไม่มีอำนาจที่จะเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นกรณีตามมาตรา 8 วรรค 1 อนุกอไก่หรือขอไข่ได้นะคะ จะต้องเป็นความผิดที่ระบุเอาไว้ตามมาตรา 8 วรรค 2 ค่ะ มาตรา 8 วรรค 2 ถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดดังระบุไว้ดังต่อไปนี้ จะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักร คือ อนุ 1 ความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดภยันตรายต่อประชาชน ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 217 มาตรา 218 มาตรา 221 ถึงมาตรา 223 ทั้งนี้เว้นแต่กรณีเกี่ยวกับมาตรา 220 วรรคแรก และมาตรา 224 มาตรา 226 มาตรา 228 ถึงมาตรา 232 มาตรา 237 และมาตรา 233 ถึงมาตรา 236 ทั้งนี้เฉพาะเมื่อเป็นกรณีต้องระวางโทษตามมาตรา 238 อนุ 2 ความผิดเกี่ยวกับเอกสาร ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 264 มาตรา 265 มาตรา 266 อนุ 1 และอนุ 2 มาตรา 268 ทั้งนี้เว้นแต่กรณีเกี่ยวกับมาตรา 267 และมาตรา 269 อนุ 2/1 ความผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 269/1 ถึงมาตรา 269/7 อนุ 2/2 ความผิดเกี่ยวกับหนังสือเดินทาง ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 269/8 ถึงมาตรา 269/15 อนุ 3 ความผิดเกี่ยวกับเพศ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 276 มาตรา 280 และมาตรา 285 ทั้งนี้เฉพาะที่เกี่ยวกับมาตรา 276 อนุ 4 ความผิดต่อชีวิต ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 288 ถึงมาตรา 290 อนุ 5 ความผิดต่อร่างกาย ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 295 ถึงมาตรา 298 อนุ 6 ความผิดฐานทอดทิ้งเด็ก คนป่วยเจ็บ หรือคนชรา ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 306 ถึงมาตรา 308 อนุ 7 ความผิดต่อเสรีภาพ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 309 มาตรา 310 มาตรา 312 ถึงมาตรา 315 และมาตรา 317 ถึงมาตรา 320 อนุ 8 ความผิดฐานลักทรัพย์ และวิ่งราวทรัพย์ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 334 ถึงมาตรา 336 อนุ 9 ความผิดฐานกรรโชก รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ และปล้นทรัพย์ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 337 ถึงมาตรา 340 อนุ 10 ความผิดฐานฉ้อโกง ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 341 ถึงมาตรา 344 มาตรา 346 และมาตรา 347 อนุ 11 ความผิดฐานยักยอก ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 352 ถึงมาตรา 354 อนุ 12 ความผิดฐานรับของโจร ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 357 อนุ 13 ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 358 ถึงมาตรา 360 ต่อมาเป็นมาตรา 9 ของประมวลกฎหมายอาญานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของเจ้าพนักงานไทยกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรค่ะ มาตรา 9 เจ้าพนักงานของรัฐบาลไทยกระทำความผิดตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 147 ถึงมาตรา 166 และมาตรา 200 ถึงมาตรา 205 นอกราชอาณาจักร จะต้องรับโทษในราชอาณาจักร ซึ่งมาตรา 9 เนี่ยเป็นหลักบุคคลเช่นเดียวกันกับมาตรา 8 นะคะ แต่จะหมายความถึงเจ้าพนักงานของรัฐบาลไทยเป็นผู้กระทำความผิดเท่านั้น และเจ้าพนักงานของรัฐบาลไทยจะมีสัญชาติไทยหรือไม่ก็ได้ โดยได้กระทำความผิดตามมาตรา 147 ถึงมาตรา 166 และมาตรา 200 ถึงมาตรา 205 นอกราชอาณาจักร อาจกระทำความผิดขณะประจำการอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรืออาจเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่ต่างประเทศก็ได้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมาตรา 7 8 และ 9 ของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ